ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างหนักค่ะจากประชาชนและหน่วยงานอีกหลายภาคส่วนสำหรับงบประมาณและแหล่งเงินรวมถึงเงื่อนไขต่างๆของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นค่ะวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายวิสุทธิ์ ชัยนรุณประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนการประชุมวิปรัฐบาลระบุค่ะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรค่ะจะร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทในวาระ สองถึงสาม จะพิจารณาต่อจากการปรึกษาหารือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประชาชนทั่วไปต้องการให้งบประมาณส่วนนี้ผ่านเร็วที่สุดและที่ผ่านมากรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณามาอย่างรอบคอบแล้วเมื่อเข้าสู่วาระ สองถึงสาม เป็นเพียงการขอความเห็นจากสภาอีกครั้งดังนั้นขอให้ประชาชนได้ติดตามการทำหน้าที่ของสสว่าใครที่ทำหน้าที่สนับสนุนเงินดิจิทัลตัวนี้ซึ่งเป็นความหวังของประชาชนและตนในฐานะที่เป็นสสก็อยากให้งบประมาณส่วนนี้ผ่านไปโดยเร็วเพื่อไปถึงพี่น้องประชาชนเพราะเราเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจในช่วงนี้ดีโดยคิดว่าการพิจารณาจะใช้เวลาไม่นานและมีผู้แปรยติ ยี่สิบสอง คนมีผู้สงวนความเห็นไว้ เจ็ด คนเมื่อคำนวณเวลาแล้วการพิจารณาน่าจะเสร็จสิ้นไม่เกิน สิบหกนาฬิกาจากนั้นจะเป็นการลงมติในวาระที่สามค่ะ